สวัสดีครับกับผม COOKKIMAO นะผมวันนี้ก็จะมาทำเมนู กุ้งเทมปุระนะครับ แต่แบบบ้านๆนะครับผมบอกเลยสูตรนี้ง่ายมาก ใช้แบบว่าวัตถุดิบที่มีในบ้านได้เลย <laughs> วันนี้ไมค์มาแล้วนะครับผมโอ้โหคลิปที่แล้วนี่แย่เลย เรียกได้ว่าเสียงนี่บางคนทักเลยไม่สบายหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือพากเอาแต่ไมค์นี้ไมค์มาแล้วโอเคแล้ววันนี้เก๊กฮวยไม่ทำพิษครับผม <laughs> มาครับเราผสมแป้งก่อนมาดูวัตถุดิบก่อนง่ายๆเลย แป้งเหมือนเดิมเลย วังทิพย์นะ เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว <laughs> ใช้ทุกคลิป <laughs> เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ววังทิพย์ <laughs> นี่ครับ200 กรัมนะครับผม แป้งวังทิพย์200 กรัมนะน้ำเปล่า ใช้น้ำดื่มไม่ได้นะ180 กรัมเดี๋ยวผมบอกอีกทีใต้คลิปแล้วกันนะเนี่ย180 กรัมนะเทไปเลย แล้วก็ไข่แดง ไข่ไก่แดงนะฟองเดียวพอ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับอยากให้แป้งมีรสชาติเติมเกลือพริกไทยนิดนึงหยิบมือพอ คนจะได้แบบกินแป้งเปล่าๆได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อร่อยอะไรเงี้ยพริกไทยนิดนึง โอเคอันนี้คุณก็ตีเลยนะ ตีให้เข้ากัน ตีแป้งนะไม่ใช่ตีอย่างอื่นไม่ตีอย่างงี้ไม่ใช่นะ <laughs> นี่ครับก็ตีให้เข้ากัน ผมก็ใช้ส้อมตีอ่ะง่ายไม่งั้นคุณใช้มือก็ได้ เนี่ยคนไป คุณก็ตีวนๆไปอ่ะ เนี่ย มันจะละเอียดง่ายวนอย่างเงี้ย นะ <laughs> วนซ่อมก็พอ <laughs> น้ำจิ้มคุณซื้อสำเร็จเลย เพราะว่าถ้าสอนทำน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบที่ทำน้ำจิ้มแต่ละอย่างเนี่ยคือไม่มีเลยผมบอกเลยหมายถึงว่าไม่มีที่บ้านคุณเลยอ่ะคุณต้องลำบากซื้อคุณไปซื้อเลยฟู้ดแลนด์น้ำจิ้มเทมปุระจบ ง่ายกว่า แต่ถ้าอยากรู้สูตรก็พิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันถ้าเกิดอยากดูนะ นี่ครับผมก็ทำ เดี๋ยวแป้งก็ตีข้นแล้วก็พักไว้ก่อน โอเคพักก่อน <laughs> กินเหล้าดีกว่า <laughs> เก๊กฮวยเก๊กฮวย นี่ครับแล้วก็ กุ้งกุ้งทำยังไงมาดูครับง่ายมาก กุ้งเนี่ยคุณซื้อมากุ้งขาวธรรมดาแหละเนี่ยนะ ซื้อมาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยคุณก็กางปีกมันก่อน ไอ้กางแขนมันนะแล้วก็ เอาสีดำออก เพราะผมอยากให้มันสวยนะครับตอนนี้ทอดมาเสร็จอะไรเงี้ย นะไปอย่างเร็วนะ เห็นไหม ให้มันสีดำมันออกไปอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงจะงอยเนี่ยเขาเรียกผมเรียกจะงอยนะคุณบิดซ้ายปุ๊บ บิดขวาปั๊บ คุณดึงออกง่ายๆเลยฮะ จะงอยออกอย่างเดียวแต่เนื้อตัวเนื้อกุ้งยังอยู่นะ ไปเร็วหน่อยนะ เนี่ยแล้วก็คุณก็หงายกุ้งนะ แล้วก็ผ่านี้ หนึ่งทีอย่าให้ขาดนะครับ ตรงหัวหนึ่งที ตรงกลางหนึ่งทีเห็นไหมอย่าให้ขาดนะตรงปลายหนึ่งที เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วคุณก็คว่ำมัน คุณคว่ำมันปุ๊บกดกึก ให้ดังกึกอ่ะกึก กึกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวยาวแล้วอย่างเงี้ย ง่ายๆครับไม่ยากแล้วก็เส้นดำ คุณเอาไม้จิ้มฟันนะ เนี่ยไม้จิ้มฟันจิ้มเข้าไป ส่วนใหญ่มันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วคุณก็ดึงออกมา เห็นไหมเห็นคุณเห็นเส้นดำไหมเนี่ยเห็นปะ เห็นเส้นดำไหมมันจะดึงออกมาตรงนี้เลยเห็นปะ อ่ะแล้วคุณก็ดึงออกมาเลยค่อยๆดึงออกมา ดูดิดูดิดึงง่ายไหม เนี่ยคุณไม่ต้องผ่าหลังก็ได้ไงเห็นปะมันก็ออกมาหมดแล้วเห็นปะ เห็นไหมเป็นไง เทคนิคนี่ครับแค่นี้เลย ปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยผมว่าเอาเส้นดำออกแล้ว ผมทำอย่างนี้ไปทุกตัวนะผมทำให้ดูตัวเดียวนะเพราะว่ามันเสียเวลา นะครับคุณตั้งน้ำมัน เหมือนเดิมตั้งน้ำมันไฟกลางๆหน่อยไม่ต้องให้มันแรงนะเพราะเราตอนนี้เราจะปูแป้งมันก่อนเขาเรียกปูแป้งนะคือสูตรนี้จะเป็นแพรสวยเลยอะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนของที่คุณเคยกินนะมันจะแบบกรอบมากแล้วเรียกว่าเป็นแบบกุ้งเทมปุระขี้เมาแล้วกัน <laughs> นี่ครับคุณก็เปิดไฟกลางๆนะ วิธี test แป้งก็ง่ายๆเนี่ยผมใช้มือนะล้างแล้วเหมือนเดิม ล้างวันซืนแม่งเลยวันนี้ <laughs> นี่ครับ คุณก็ต้องทำแพรมันก่อนเขาเรียกเนี่ยคุณก็ลอง test ดู อ่ะอันนี้เริ่มโอเคแล้วมันเด้งออกมาแล้วคุณก็ทำแพรเลย คุณค่อยๆหยอดเข้าไปนะ เนี่ย ให้มันเป็นแพรๆนะ สูตรนี้มันจะกรอบๆนะผมบอกก่อน อันนี้อาจจะไฟแรงไปนิดนึงเดี๋ยวผมปรับไฟนิดนึงนะ เพราะว่าเปิดไฟมานานแล้วเมื่อกี้วอร์มนี่นะครับ คุณก็ ทำให้เป็นแพรเลย ตรงไหนบางคุณก็ใส่เข้าไปนะ มันจะไม่กระจายเหมือนเทมปุระที่แบบของญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะ อันนี้น่าจะไฟแรงไปนิดนึงนะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นแพรแล้วคุณเอากุ้งนี่เลย เห็นไหม นี่เลย คลุกแป้งนิดนึงคุณเอาไปวางไว้เลย คุณวางไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาบิดได้ ตอนนี้คือตอนนี้ต้องรีบทำนะเพราะว่าไฟมันแรงเกิน เนี่ยคุณก็วางไว้โอเค ปึ๊บโอเค ส่วนนี้ผมบอกก่อนนะมันจะเป็นแพรๆนะ แต่ว่ากรอบๆเลยอ่ะ ประมาณนี้ค่อยๆทอดไป สูตรนี้ผมบอกเลยกรอบมากกรอบฟันหัก คนบอกเฮ้ยพี่ไม่เห็นเหมือนที่แบบร้านเขาเลย อันนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรแบบขี้เมาแล้วกันนะ <laughs> นี่ครับอ่ะเสร็จแล้ว คือเรารู้แล้วมันเป็นของใครของมันแล้วใช่ไหม เราก็เจาะมันได้เลยตอนนี้ เนี่ย ใช้ตะเกียบเจาะนะเอาแค่ไหนก็อ่ะวันนี้ใช่ไหม เป็นแพรละปึ๊บคุณก็เจาะมันข้างหลังเห็นไหม เจาะมัน ปึ๊บนี่เป็นแพรใครแพรมันแล้วนะ เนี่ยโอ้โหดูดิ คุณก็เจาะไป ผมบอกก่อนนะสูตรนี้ผมทำกินนะบ้านๆนะมันอาจจะไม่แบบไม่ได้เป๊ะเหมือนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะเห็นปะแต่มันจะเป็นแพรสวยมากเลยอะ แบบเน้นใหญ่อะไรเงี้ย <laughs> ขายได้แน่นอน เฮ้ยกุ้งใหญ่หรือเปล่าแป้งเพียบ <laughs> คุณดูดิคุณดูดิสวยปะล่ะ ดูดิโอ้โหดูดิ นี่เป็นไงล่ะ เนี่ยเป็นแพรๆกรอบๆเลย อันนี้ก็คือแบบดัดแปลงจากสูตรแป้งที่เคยมีฮะ save ไว้ก่อนเดี๋ยวโดนด่า <laughs> นี่ครับ แป้งผมเนี่ยรับประกันความเป็นแพรสวยแน่นอน ใหญ่ไหม โอ้ยดูดิ ดูดิดูดิ สวยแน่ๆเป็นไง ตอนนี้สีมันสวยละเร่งไฟหน่อยให้ไม่อมน้ำมันเหมือนเดิม ดู ประมาณฮะ10 วิไม่เกินโอเคได้ละ ดูเดี๋ยวจะให้ขึ้นทีละอันให้ดูเลย ว่าสวยแค่ไหน แต่บอกก่อนนะว่าคุณอย่าไปจับมันแรงนะแป้งมันค่อนข้างบอบบางนิดนึง คุณดูดิ โอ้โห เป็นไง ใหญ่เบ้อเร่อเด้อ หนักไปทางแป้ง ดูครับ เป็นไงเป็นแพรสวยงาม แต่ว่าถามว่าเอ้ยโอ้ย นี่ไม่ใช่เทมปุระครับอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้คือผมทำสไตล์แบบ ขี้เมาอะไรเงี้ย <laughs> เห็นไหมเรียบร้อย ดูครับเสร็จแล้วโอ้โหดูดิดูความเป็นแพรของมันโอ้โห บอกเลยกุ้งตัวเท่าไหนกุ้งตัวเท่านี้ <laughs> ดูดิดูดิ ดูดูดู กุ้งตัวแค่เนี้ย <laughs> แต่ว่าเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่แบบคุณอยากแบบได้กรอบๆเป็นแพรนะคุณลองไปทำตามดูนะง่ายๆ ใช้ไหมวังทิพย์ไม่ เข้าสักทีเถอะ <laughs> มาครับมาชิมให้ดูดีกว่า เห็นปะไม่ง่าย โหแต่คำนี้ไม่รู้จะเข้าหมดหรือเปล่านั้นเนี่ย เดี๋ยวผมลองชิมแบบแป้งเปล่าๆให้ดูก่อนว่ามันกรอบแค่ไหนอะ เพราะอะไรครับเพราะกัดครั้งแรกเนี่ย อะแทงไงเขาเรียกว่าแทงไงก็ออกแป้ง <laughs> ดูดิ คำแรกไม่มีหรอกกุ้งอะ <laughs> มาชิมแป้งให้ดูก่อนนะ อือหือ อือหือ ไง กรอบมาก มาครับ แต่ว่าสายเขาเรียกว่าอะไรสายเก๊กฮวยอย่างเรา นี่ครับผมเอาซอสเผ็ดมา ซอสซัมยังซัมยังนะคุณรู้จักไหมนี่ซอสนี้ซอสนี้ นะ บอกให้ทุกแบรนด์ โฆษณาไม่เข้า <laughs> นี่ครับซอสเนี้ยเผ็ดๆไงคือจะมากินกับน้ำจิ้มเนี้ยมันก็แบบโอ้ย จะไปกินเก๊กฮวยได้ยังไงใช่ไหมนี่เลย ซอสเผ็ดไปเลย ปกติเขากินกับไก่ผมกินกับกุ้ง <laughs> ได้เหมือนกันผมว่า จะได้เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรจะได้เพิ่มแบบ จะได้เพิ่มรสชาติมันหน่อยนี่ครับนี่ครับนี่เลย โอ้ยถึงกุ้งแล้วเว้ยดีใจชิบหายเลย <laughs> กินไปสองคำ ไม่มีกุ้งเลย <laughs> นี่ครับดูโอ้โหดูดิ โอ้ยซอสเผ็ดซอสเผ็ดไปครับ เหมือนกุ้งชุบแป้งทอด <laughs> ไม่เหมือนเทมปุระเลย <laughs> ก็คือแบบว่าเพื่อนๆอยากแบบ มันก็ทำได้นะ แต่มันอาจจะไม่เหมือนเทมปุระของจริงเลยผม adapt จากแบบสิ่งที่ผมมีเฉยๆนะ แต่สุดยอดอะ ตะเกียบไม่ใช้ละ ใช้มือแล้วกัน เห็นไหม ขออนุญาตเอาแป้งออกหน่อยแล้วกัน แป้งเยอะจริง <laughs> โอเคดูครับ แต่กรอบมากนะ คุณไปทำคุณเอาไปทำได้เลยสูตรนี้ ดู ตัวเดียวอะกิน4คำไม่หมด <laughs> ตัวเนี้ย <laughs> ไปครับ นี่ไปคำหนึ่ง ตั้งชื่อว่าเทมปุระเซินเจิ้นแล้วกัน <laughs> เหมือนแต่หน้าตา <laughs> แต่รสชาติดีนะ แต่อาจจะแบบว่าแป้งไม่ได้เบาบางเหมือนแบบว่าของญี่ปุ่นเขาอะไรเงี้ย ผมก็เอาแบบบ้านๆเพื่อนๆทำตามง่ายๆไงใช่ไหม มาแล้วซอสเผ็ดเริ่มทำงาน ซอสนี้เผ็ดจริงนะคุณเนี่ยคุณเลือกเอาที่แบบเนี่ยเห็นปะ สูตรเผ็ดมาก จิ้มได้กันหลายอย่างนะ คือแบบแนะนำเหมือนว่าเขาจ่ายตังค์ให้อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ให้นะ <laughs> ไปครับ ขามได้จริงเก๊กฮวยเก๊กฮวย ยาแพรวยาแพรว <laughs> ชื่นใจจริงๆ ทำได้ก็ดีครับทำไม่ได้มานี่ ไม่มีขาย <laughs> เหมือนเดิม เจอครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม